สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวันที่1ธันวานะคะ วันหวยออกนะจ๊ะ หลายๆคนลุ้นหวยนะ มีเลขเด็ดกันก็กระซิบมาบอกเหมยลี่กันบ้างนะคะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ ก็ไปดูผลประกอบการที่น้องเหมยลี่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนดีกว่าเนาะ ฝากติดตามเพจเหมยลี่มีบอลเด็ดกันด้วยนะคะ เพจ Facebook ของน้องเหมยลี่เองนะคะ เมื่อคืนนะคะเหมยลี่นะคะ มีกดบอลไปนะคะ ช่วงเวลาประมาณ4ทุ่มนะคะ4ทุ่มเกือบครึ่งแล้วนะคะ ก็ให้สำหรับให้ทางหน้าเฟซนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ทักมาถามส่วนตัวนะคะ ก็นี่นะคะ คู่นี้เลยนะคะฟิออเรติน่านะคะ กับซามโดเรียนะคะ กินเต็มทั้ง2บินเลยนะคะ ทั้งสูงแรกสูงเต็มเลยนะคะ ส่วนทางหน้า YouTube กับทางหน้าเฟซนะคะ ต้อง ขอแสดงความเสียใจจริงๆนะคะสำหรับคนที่ตามน้องเหมยลี่เมื่อวานนะคะ ไปไม่ถึงฝันนะคะ ทั้ง2ทีมนะคะ จบเกมที่1-1นะคะ เตะกันแค่2ลูกเองนะคะ ก็สกอร์ยังไม่สูง สกอร์สูงยังไม่มานะ เป็นอย่างนี้นะคะ ก็แก้ตัวใหม่วันนี้นะคะ วันที่1ละกันเนาะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับทีเด็ดวันนี้นะคะ เหมยลี่เอามาฝากใหม่นะคะลีกเอิงฝรั่งเศสนะคะ คู่นี้เลยนะคะ โอลิมปิกลียงนะคะ พบกับแรงนะคะ คู่นี้แข่งกันในเวลาตี 3นะคะ เวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ10นัดนะ10นัดหลังนะคะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ มีชนะอยู่ที่7นัดนะคะ เสมออยู่ที่1นัด แล้วก็แพ้ไป2นัดนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่6นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่4นัดนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงเต็มเกมนะคะ ก็มีอยู่ถึง7นัดกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่3นัดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะ ทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ10นัดหลังนะคะ มีชนะอยู่แค่2นัดนะคะ เสมอที่4นัด แล้วก็แพ้อยู่ที่4นัดนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสูงแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่6นัดเช่นกันนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่4นัดนะคะ ทีมนี้นะคะ ส่วนมากจะ มีชนะน้อยนะคะ ก็เอาเป็นว่า น่าลุ้นทางโอลิมปิกลียงนะคะ คู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาบอลนะคะ ราคาบอลนะคะ คู่นี้นะคะ เต็มเกมนะคะ ให้มาอยู่ที่3ลูกนะคะ ไหลลงมาเป็น 2.75 นะคะ ทุกคน เหมยลี่ขอแนะนำเหมือนเดิมอีกเช่นเคยเลยนะคะ รอให้บอลแข่งไปสัก5นาทีนะคะ แล้วก็รอกดสูงแรกที่1ลูกนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมติดสูงเต็มเกมกันไว้ด้วยนะคะ การลงทุนนะคะ มีความเสี่ยงนะคะ ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะคะ น้องเหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ก่อนจบคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องเหมยลี่นะเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ ใครต้องการทีเด็ดนะคะ แบบส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์มาถามน้องเหมยลี่ได้เลยนะคะ ที่ mly_88 นะจ๊ะเหมยลี่จะแนะนำให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยนะคะ ในวันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ